ตอนนี้นะคะก้องธรณีเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่ดีที่สุดที่จะแข่งขันชิงตำแหน่งแชมป์กับรถถังในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ตอนนี้ที่เขาสามารถเอาชนะนักรบที่อยู่ใน ranking อันดับ 4 ไปได้ ไม่มีใครเหมาะสมไปมากกว่าก้องธรณีแล้ว และก้องธรณีก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุด ที่ท้าทายที่สุดสำหรับรถถังเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก พวกเขาทั้งคู่ดุดัน แต่รถถังชอบเดินหน้าบุกเข้าหาในขณะที่ก้องธรณีชอบตั้งรับและสวนกลับ พวกเขาทั้งคู่เป็นนักสู้ที่ดูทีไรนะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งจริง ๆ มาลองดูกันค่ะว่าคนอื่นๆ มีความเห็นอย่างไรสำหรับคู่นี้ รถถังปะทะก้องธรณี ถังไม่ใช่ทางผ่านง่ายๆครับ เดี๋ยวก็รู้เองครับ ผมรถถังทั้งใจ ทั้งอึด ทั้งเร็ว ทั้งทน ฝีมือขนาดนี้ก้องธรณีสามารถชนะรถถังได้ ถ้ากับรถถังอาจไม่แน่อาจชนะก็ได้ แต่กับซุปเปอร์เล็กเหนื่อยหน่อย รถถังไม่ใช่หมูแล้วมีคนตอบกลับว่า แต่ถังชอบกินหมูเอาจริงๆจะโทษถังก็ไม่ได้นะคะ ในเมื่อในรุ่นมันมีแค่นั้น คนละชั้นกับรถถังกินถังยากหน่อย อยากดูจริงๆ ก้องจะล้มถังได้ไหม รถถังผ่านได้หมด ถ้าชั่งน้ำหนักผ่าน พี่ก็แซวแรงเกินค่ะ เจอถังมันแน่แพ้เล็กมาทั้งคู่ ถูกต้องเลยค่ะ มวยทรงนี้ไม่ไหวรถถังแน่นอน หมัดมวยไม่มีใครกลัวใคร ถ้าได้ชกกับถังได้อยู่แล้ว แพ้ชนะค่อยว่ากัน รถถังโดนน็อกแน่ ติ่งเขาก็ว่าถังเป็นทางผ่านหรือไงครับ รถถังมีดีกว่าพวกคุณคิด ไม่พูดเยอะรอดูบนเวทีดีกว่าครับ ตัวแทนรถถังนี่แหละที่รถถังกล่าวไว้อยากให้น้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนคำว่ามวยไทยต้องมีตัวตายตัวแทนครับ เหมือนบัวขาวสละสิทธิ์ตามร่างกาย ไม่มีอะไรให้กังขาแล้วครับ ขึ้นชิงรถถังได้เลย จัดให้ดูทีครับบอส อัดกับรถถังชิงแชมป์ 135 น่าจะมันน่าดูบอสชาตรีจัดเลยรับรองฝรั่งชอบมันสุด ชอบก้องนะฝีมือพัฒนาได้เร็วมาก ต้องพัฒนาต่อไปอีกสักแป๊บ ค่อยไปชิงแชมป์ว่างกับรถถัง รถถังทนหมัดหนัก แต่ก้องเร็วคม คู่นี้อีกสักพักเจอกันคงจะมันน่าดู ตอนนี้รถถัง 60 ก้อง 40 ต้องพัฒนาอีกสักพักหนึ่งคงจะถึงรถถัง อยากให้คนนี้เจอกับนักฟุตบอลรถถังจังเลยมันแน่ ขนาดมวยแทนแสดงว่าวินัยสุดๆ วินัยมากค่ะ จริงๆ แล้วนักรบเนี่ยต้องเจอกับดิเอโกลูกครึ่งโคลัมเบียอเมริกัน แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วได้เปลี่ยนเป็นก้องธรณีและที่รู้ๆนะคะ แค่ 2 อาทิตย์ และก้องสามารถเอาชนะได้นี่เก่งสุดยอดเลย ก้องเจอรถถังผมยังมองว่าก้องชนะได้เลยครับ อยากให้ได้ไปชิงเข็มขัดกับรถถังที่สุดชั่วโมงนี้ มีคนตอบกลับว่า ยังอีกเยอะขออีก 4-5 ไฟท์ครับ ส่วนตัวผมว่ายังห่างกับรถถังอยู่ ต้องรออีก 2-3 ไฟท์ความเร็วและแรงปะทะยังขาดครับ ในรุ่นนี้ถ้ายังมีซูเปอร์เล็กกับรถถังอยู่ในรุ่นนี้ ยากสุดกับการเป็นแชมป์ไฟต์นี้ชกดีมาก แต่ยังไม่พอที่จะเอาชนะซูเปอร์เล็กกับรถถังได้ ก้องต้องดุดันมากกว่านี้ ชั่วโมงนี้ถังก็ถังเถอะขาดลอยแน่นอน รถถังรอทุกคนอยู่นะแบบไม่กดดันด้วย เพราะไม่ได้ป้องกันแชมป์ชกสบายๆ อยากรู้ถ้ารถถังไม่กดดันจะออกมาเป็นยังไง คงสนุกรถถังน่าดูเล็กก็เจอมาแล้วไม่เจ็บตัวด้วยทนให้ได้เหมือนเล็กนะก้อง ถ้าทนได้นายชนะแน่ ชกกับรถถังได้เลยนะเนี่ยแพ้ขึ้นมาคนไทยบางกลุ่มคงไม่ว่าถังกินหมูแล้ว แต่ถ้าชนะขึ้นมาดังสุดๆแน่นอน มีคนตอบกลับว่าผมว่านะถังรู้ว่าเป็นการชกกันชิงเข็มขัด ถังคงจัดหนักจัดเต็มแน่นอนสุดชีวิตเลยล่ะ ก้องไหวไหมแพ้ไปก็อดเข็มขัดตั้งบนบ่า เจ้าของโพสต์ก็เลยตอบกลับว่า ครับที่ดังก้องแหละที่ดังถ้าชนะถังส่วนถังมันดังอยู่แล้ว แล้วมีคนมาตอบกลับเพิ่มนะคะ ถังดังอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่ชนะมีคนกลุ่มหนึ่งจะไม่ยอมรับ บอกว่าเจอหมูจัดให้เจอแต่หมูหมู เพราะเป็นลูกรัก แต่ตอนนี้ก้องเก่งมีคนยอมรับว่าไม่หมู ถ้าถังชนะก็จะไม่โดนแซวว่ากินหมูไง ส่วนก้องถ้าชนะถังก็จะดังยิ่งกว่าชกกับคนอื่นหลายเท่าตัวใช่ไหมครับ ผมจะสื่อความหมายประมาณนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ อยากชมก้องกับถังเหมือนกัน แต่ดูถังตอนนี้น่าเป็นห่วงมาก วินัยไม่100%เลย ว่าไปปกตินักกีฬาไทยเคยลำบากเวลาได้ดีก็อยากใช้ชีวิต อิสระที่อัดอั้นมานานก็เลยดังไม่นานไม่เหมือนกีฬาต่างชาติ มันเชียร์กันจังให้คนไทยชกกัน พอฝ่ายไหนแพ้ชนะก็มาวิจารณ์กันอีกหัวกันเหรอออมืออ๋อก็เป็นบันไดนี่ หมดสภาพแล้ว หลายคำวิจารณ์ที่ออกมาทางสื่อน่าเบื่อหน่าย อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะคะ คอมเมนต์ก็มากมาย นี่ขนาดกรองมาบางส่วนแล้วนะคะ นี่บอกได้เลยค่ะว่าถ้ารถถังปะทะก้องธรณีเมื่อไหร่ คู่นี้ไม่น่าจะได้จัดครั้งเดียวแน่ๆ แต่คิดว่าคงไม่นานเกินรอคู่นี้ได้เจอกันแน่นอนค่ะ รถถังปะทะก้องธรณี